สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็น ก็ พามาดู การปลูก ฝรั่ง กับมะม่วง เป็นการทดลองปลูกครั้งแรกนะครับ ฝรั่งนี่ก็คือหงเป่าสือ ที่เขาว่ากันว่าเป็นฝรั่ง ไส้แดง รสชาติ ดีมากนะครับ ทดสอบทดลองปลูกก่อน 1 ต้น ริมบ่อปลานะครับ แล้วก็ มะม่วง นี่คือมะม่วง มันขุนศรีนะครับ 2 ต้น มะม่วงมันขุนศรี แล้วก็ นี่คือ มังคุด ก็ปลูกเนี่ยนะครับ ก็ขุดหลุมไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้ลึก ประมาณสักคืบกว่าๆความลึกนะครับ ความกว้างนี่ก็ประมาณสัก 15 เซน อาจจะมากกว่า 30 เซนนะครับ ประมาณ 30 เซน ก็รองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ ปูนขาว เป็นการทดสอบทดลองดู ว่าจากนี้ไปอีก 4 เดือน จะพอมี ให้ผล ให้ลูกได้ ชิมไหมนะครับสำหรับมะม่วงแล้วก็ ฝรั่งหงเป่าสือ เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อตะกี้นี้เองนะครับ ดินนี่มันเป็นดินขอบบ่อ สระเพิ่งขุดใหม่ มันก็จะมีดินเหนียวเยอะ เพราะมันเป็นดินจากชั้นล่าง ลึกของก้นบ่อที่เขามาทำเป็นขอบสระนะครับ นี่ก็น้ำก็ใกล้จะเต็มบ่อแล้ว ต้นเดือนหน้าก็จะเอาปลามาลงนะครับ ก็จะมีปลา ที่คิดไว้ก็จะมีปลานิลปลาตะเพียน ปลาบึก ปลากระโห้และก็ปลาสลิด ที่เป็นปลากินพืช ทดสอบทดลองดูนะครับ เพื่อจะได้กินไม่ต้องซื้อ ตรงนี้เป็นแปลงมะพร้าว สวนมะพร้าวของพี่สาวนะครับ เนี่ยประมาณ 400 กว่าต้น กำลังงามเลย เดี๋ยวอย่างหน่อยผมก็จะทำเป็นแปลงเกษตรผสมผสาน ข้างหลังด้านโน้นนะครับ ป่าหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิแล้วก็เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลิฟ คงจะออก แล้วก็ปลูกไม้ผล ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้า เขียวอ่อนตรงโน้นนะครับ เป็นหญ้ารูซี่ ส่วนตรงนี้เขียวทึบ นี่คือหญ้าใน คือปลูกหญ้าในแล้วไม่รู้มันไปไหนนะครับ คงจะต้องไถและปลูกใหม่ โอเคนะครับ พามาดูแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ